สวัสดีครับ วันนี้จะปลูกผักกินเองนะครับ ผักที่จะปลูกก็คือ กวางตุ้งฮ่องเต้นะครับ มาดูแปลงปลูกผักก่อนนะครับ แปลงปลูกผักทำจากแผ่น ป้ายโฆษณาเหลือทิ้ง นะครับ ตัดออกมาประมาณ หกนิ้ว อ่า แล้วก็ใช้ไม้ไผ่ค้ำไว้ แล้วก็เอาดินปลูกมาใส่ แปลงนี้ผมปลูกไปรอบนึงแล้วนะครับ แล้วก็พักดินไว้ สิบห้า วัน แล้วนี้จะลงรอบใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราต้องมีในการปลูกผักก็หนึ่งก็คือ ต้นพันธุ์ผักนะครับ อันนี้ผมเพาะไว้แล้ว อายุประมาณสัก หกวัน สิ่งต่อไปที่เราต้องมีนะครับ ก็คือดินปลูก ปลูกนะครับ เนื่องจากดินที่ผมใช้ปลูกเนี่ยเป็นดินที่ผมผสมเอง คือเป็นดินที่ค่อนข้างเลว ก็คือเป็นดิน ดินลูกรัง แล้วก็ผมก็เอามา ผสมกับขี้ไก่แกลบนะครับ แล้วก็ ขุยมะพร้าว แล้วก็เพิ่มถ่าน ถ่านเข้าไปนะครับ เพื่อเพิ่ม โพรงอากาศและก็ความชุ่มชื้นให้กับดินนะครับ นี่ นะครับ เนื่องจากปลูกไปรอบนึงแล้ว รอบนี้ผม ก็เลยเพิ่ม ปุ๋ย คอกนะครับ รอบนี้เพิ่มขี้วัวลงไป ก็คือเพิ่มลงไปเฉพาะ ในหลุมที่ผมจะปลูก ผักแต่ละต้นนะครับ ไม่ได้ไม่ได้หว่านลงไปทั้งทั้งแปลงนะครับ เพราะมันเปลือง ผมก็เลยใส่เฉพาะในหลุมนะครับ แล้วก็คลุกคลุกกับดิน นี่ครับ ผมก็คลุกกับดิน ส่วนสายยางนี้เป็นสายยางให้น้ำนะครับเป็นระบบน้ำของ ต้นไม้ใน ในสวนนะครับ ผมก็ลักไก่เอามาเป็นระบบน้ำพุ่ง ซึ่งพ่นให้กับสวน อย่างลองกองหรือ มังคุด แต่นี้ผม แอบดึงมันมา แล้วก็เอามาเจาะรูเจาะรูเพิ่มนะครับระบบน้ำพุ่ง ก็มีขายนะครับเป็นม้วนม้วน ม้วนไม่กี่บาท ผมจะเจาะรูเป็นฝอยฝอยให้มันฝอยเพิ่มเข้าไปอีกโดยใช้เข็มหมุดเจาะนะครับ อ่ะ ทีนี้เราจะมาเริ่มปลูกกันแล้วนะครับอุปกรณ์พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือช้อนนะครับช้อนกินข้าวเนี่ยแหละครับช้อนสั้น ใช้สำหรับ ตัก ต้นผักออกจากกระบะเพาะนะครับ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับ นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็มาเอาลงเอามาลงหลุมนะครับ เรียบร้อย ง่ายไหมครับปลูกผัก นี่ครับ ระยะห่างที่ผมใช้ปลูกนะครับก็คือประมาณ ยี่สิบเซน นะครับต่อต้นต่อแถวยี่สิบเซน ปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ ในแปลงนี้ปลูกเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะให้น้ำเขานะครับ ส่วนวิธีการบำรุงรักษาหรือ จนกว่าเขาจะเก็บได้หรือจะ ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมค่อยมาอัดคลิปเพิ่มให้นะครับว่า ต้องใส่ปุ๋ยยังไงใส่ไล่แมลงยังไงตัวไหนนะครับผักที่ปลูกนี้เป็นปลูกแบบออร์แกนิกนะครับ ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้น นะครับแล้วก็ เวลากินเนี่ยมันก็จะมีรสชาติ อีกแบบหนึ่งซึ่งหาไม่ได้นะครับจากในท้องตลาด มันก็จะมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นไคลกลิ่นอะไรของคุณเจือปนลงไปด้วยนะครับเรียกว่ารสชาติแห่งความพราวนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยติดตามคลิปต่อไปนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป